สวัสดีครับ อยู่กับเกม God of War Chains of Olympus นะครับ เป็นเกมภาคศูนย์ของซีรีส์ God of War นะครับผมเดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
Suffering for years, Kratos, the once great general,
ความเจ็บปวดของนักรบเคร โทส มาหลายปี
now known as the Ghost of Sparta,
ตอนนี้ เราได้รู้จักเขาในนามของผีแห่งสปาร์ตา
had pledged himself as a champion to the gods of Olympus.
เขาได้ทำสัญญากับเทพเจ้า
In return,
เพื่อที่จะกลับ ไปลบล้าง
he hoped only to rid himself of the nightmares that haunted him
อดีต ของเขา ที่ได้ตามล่าเขามาตลอดหลายปี
for far too long. But for now,
แต่ตอน นี้
his only respite,
วิธีบรรเทาทุกข์ ของเขา
his only relief from the sins of his past,
มีแค่ การที่เขานั้นจะต้องเข้าไปชำระล้างบาป
was found in the heat of battle.
ในการต่อสงครามในครั้งนี้
And on this day,
และในวันนี้
Kratos had been called upon by the gods to confront an unthinkable evil,
เครโทส ได้รับการ สั่งจากเทพเจ้าให้ ไปจัดการเหล่าปีศาจที่มา
unleashed on the city of Attica
บุกเมืองของอาทิกา
by the invading Persian army.
โดยกองทัพของเพอร์เซียน ตอนนี้มีกองทัพบุกเข้ามานะครับ เครโทสจะต้องไปจัดการนะฮะ มาแล้วครับผม ไป นี่เป็นภาคของ PSP นะ โอ้โห มามีกระท้อเท้ากระท้อแขน มา เออ เออ สี่เหลี่ยมรัวๆ สามเหลี่ยม ท่าประจำทีมอะ เออ ไป โอเค มันยิงธนูมาครับ ตอนนี้ โอ้โห ข้า ข้าต้องกลับไปยิง อ่ะ ตายเลยละ แกกล้ามาก ที่จะมาจัดการข้า นี่นะ เออ เออ มา เออ ทุบเลย สี่เหลี่ยม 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 รัวๆครับ สูตรเดิมฮะ คือคอมโบเดิมครับ ไม่เคยเล่นก็จำได้ครับ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม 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 สี่เหลี่ยมอะ เออ อ่า เป็นท่าที่เพลินมากนะครับ ครับ ถีบไป ตูม พัง โอเค เราลงไปด้านล่างต่อนะ ไป ฟัน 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 ทุบ ตูม ตี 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 เออ ฟัน ไป ไปครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้ต่อ โอ้ เอ้ย อือหือ แก โอ้โห มาแล้วครับไป ไป พ่นไฟโอ้โหกระเด็นนะ ตี ถ้าเป็น PSP นี่คือภาพมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ตอนนี้ภาพลื่นขึ้นแล้วนะนี่บน ไป เป็นเกมที่ต้องซื้อมาเพื่อเล่นจริงๆนะถ้าใครมี PSP เออ เออ หลบ ทุบหนึ่งทีเอาเสียบแทงปุ๊บหลบ ตี กระตุก หลังจากกระตุกจิตเรียบร้อยเราก็เตรียมเอาไม้ตี ไป เออ ทุบไปหนึ่งที โอ้โหหนีฮะ มันก็หนีเลย เกมไวครับเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยนะเลือดเราไม่ค่อยลดเท่าไหร่ฮะแต่ว่าเราจะเพิ่ม ยาไปก่อนนะ ตรงนี้เรา โอ้มันพ่นไฟก็พูด ตรงนี้เราเราไปเรื่อยๆฮะ เตรียมตัวหลบกระสุนให้ดีนะแล้วก็ หยุดก่อนอ๋อหยุดยังโดนเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราเขียนไว้เลยฮะ เราเขียนไปก่อนนะครับตอนนี้ ไป แล้วก็ ไป กระทุ้งหนึ่งที สองทีพังฮะ มันมีของตรงนี้นะครับสองอัน ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ อันนี้เป็นลูกตามั้ง อ่าลูกตาของกากอนนะ ไป ตรงนี้เรามียาอีกอันหนึ่งเอาไว้ buff skill ได้ โอเคแล้วก็ ไอ้พวกนี้นะฮะมันจะมีเยอะเหลือเกินแต่มันบางครับมันเป็นมนุษย์นะ มนุษย์ก็จะ ตายง่ายครับ เออสอง combo ตายแล้วฮะ ไป เฮ้ยมียิงธนูเว้ย เอาไงล่ะเพื่อนเราดำน้ำไหมฮะ ไปโดด เออ หลบ เออ ไป ไป เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีพวกศัตรูโผล่ขึ้นมาแบบอยู่ดีโผล่ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวดูสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันต้องต้องมีแน่เลย ผมจำได้อยู่นั่นไงมาจากไหนวะ <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยผมจำได้มันจะโผล่มา โผล่แบบงงๆเออ เออ ไป หมุนต่อ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดูดูมาว้ามาเฉยเลย ไปเราก็ลงไปฮะ ฝั่งนี้ เฮ้ยโหเราเยอะไปหมดเลยอุ้ยอุ้ย ทุ่มเลยนี่นี่นะทุ่มง่ายกว่า เออเออ เออเออมา อืมจัดให้พี่จัดให้ เออตายซะ ตีตี มา คอมโบไปฮะ โอเค ไป ตรงนี้ก็จะมีของด้วยนะฮะ โอเคนี่ไงผมจำได้อยู่ว่ามันมีของ ตรงนี้มีฮิวนะ ไป ลงไปด้านหน้าครับ กระโดดกระดึบกระดึบ กระดึบ ตรงนี้มีของจำได้ เออ โอเคไอ้ดวงตามมาแล้วครับเราก็ไปต่อ ไป ทีบ เออ ตรงนี้เราเราต้องต้องให้ไปไล่เจ้า ไอ้กิ้งก่าดีนะฮะผมต้องไปฆ่ามันก่อนนะ เอาซิ เดี๋ยวขอฮิวก่อนเพิ่มเลือดของตัวเองก่อนไป ไป ตรงนี้ก็โอ้โห ตรงนี้ ตกไปหนึ่งทีฮะ วันนี้เป็นท่าสอนเรานะครับ เรากระโดดได้เลยตรงเนี้ยไปแบบเร็วๆนะ โอเคตรงนี้เราเปิดประตูครับ แกเอาปีศาจอะไรเข้ามาในเมืองนี้ฮะเปอร์เซียน ปีศาจงั้นเหรอ
It is not evil that I bring, Spartan.
ฉันไม่ได้ไปเอาปีศาจเข้ามานะสปาร์ตัน
I bring the might of Persia and the sacrament of purification.
ข้าเอาแค่กองทัพ ของเปอร์เซียน มาจัดการพวกมันต่างหาก
As we speak, my basilisk cleanses this land
อย่างที่เราบอกแหละ เมืองนี้ควรจะถูก ชำระล้าง
so that it may embrace the glory
แล้วก็ถูกยึดโดย
of the Persian Empire.
กองทัพของข้า โอลิมปัสส่ง
Olympus has sent a message, and I am here to deliver it.
ข้อความมาหา และข้าก็จะมาส่งให้กับเจ้า
<laughs>
ฮ่า งั้นแกก็เป็นแค่ คนส่งสารอย่างนั้นเหรอ
You are just a messenger.
งั้น ก็ส่งข้อความกลับไป
So take this message back to your little god.
หาเจ้าเทพเจ้า พวกเจ้าด้วยนะ
It will take more than a pathetic Spartan to stop the power
ข้าจะจัดการเจ้าอีกคน หนึ่ง ที่เหลวจะหยุด พลังของข้าได้
of the Empire.
เออ ไอ้นี่มันจะมีพลังไฟนะผมจำได้ มันมีพลังไฟให้ไอ้นี่ แต่ไม่ต้องห่วงเรามีก็มีเหมือนกันนะเรามีดาบโซ่หลบ มาอุ้ยโอ้โหมันฟันสองทีอุ้ย เฮ้ยโอ้โหหลบได้ไป ฟันหนึ่งที มา ตรงนี้มัน ไม่ค่อยกันเท่าไหร่อะ ไปเอ้ยมันปล่อยไฟมาโอ้โหหลบได้ ทุบหนึ่งที กลิ้ง อุ้ยมันฟันสองทีผมลืมไป แต่มันกี้ไม่ทันนะอุ้ย เออตาย กลิ้งหลบอุ้ยแก จริงๆผมก็ชอบใช้ท่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะมันดูแบบ เนี่ยดูเด็กมัน combo มันเพลินดีฮะ damage มันแรงด้วยปึ๊บปึ๊บ เอ้ยหลบอุ้ยหลบ ไป จบด้วยสามเหลี่ยมอือหือจบ ตายซะแก ไป เออ
Please, please,
ไว้ชีวิตข้าเถอะ
spare my life, and I will give you all that you ask.
ข้าให้ทุก อย่างที่เจ้าต้องการ
You have nothing I want, Persian.
แกไม่มีอะไรที่ ข้าต้องการ
Take my kingdom,
เอาเมืองเข้าไปเอา ผู้หญิงเข้าไปเอาทองเข้าไป
my women, my gold. I won't take your riches,
ข้าไม่เอาความรวยของเจ้าแต่ข้าจะเอาชีวิต
but I will take your life.
เจ้าต่างหาก นี่เป็นคำคมที่ดีฮะ ตูจะไม่เอาความรวยของแกแต่แกต้องตายเออเออ เออ มานี่คือคำสอนเครโทส เราได้พลังไฟมาแล้วครับ ว่าแต่ว่ามันกดยังไงนะเนี่ยผมจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ ขอซ้อมมือก่อน มันกด L ป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ L สี่เหลี่ยมไม่ใช่ฮะ L สามเหลี่ยมไม่ใช่ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันน่าจะมีมันน่าจะมีสอนอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเคลียร์ศัตรูก่อนมันตีเราบ่อยเหลือเกิน ไปเดี๋ยวคนนึงนะเอ้ยกดไงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันน่าจะมีบอกนะ นี่ไง เปิดหน่อย เออ กด R สามเหลี่ยม โอเค R สามเหลี่ยมฮะ R หนึ่งสามเหลี่ยมครับ ไป นี่แน่ มันจะผ่านไปได้ละ อุ้ย เออ มันบุกเข้ามาแล้วครับ ไป เออ ตาย จุดไฟเผา ด็อกคิกไปฮะ ตอนนี้ เตะไปฮะ เออ ไป เราก็เดี๋ยวลองเตะบันไดออกไปครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเตรียมยิงธนูนะฮะ แต่ต้องเลื่อนก่อน เอาไม่ใช่เว้ย เดี๋ยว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 ออกไงอะ ออกไม่ได้นะครับ ต้องยิงก่อน อ่ะ ยิงธนูไป ต้องหมุนก่อนนะ หมุนไปโดนไอ้ไอ้ไอ้กิ้งก่าก่อน ไป ยิงไปหนึ่งทีฮะ ปวดแสบปวดร้อน เป็นครับ ไป ตรงนี้ก็มีของนะ ไป โดดครับแล้วตรงนี้มีอันหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน โอเค สวยงาม เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างครับ ลงลิฟต์ไปฮะ นี่ จะมีอีกภาคหนึ่งครับที่ลงบน PSP นะ ก็คือ Ghost of Sparta นะ อันนี้ก็อีกภาคหนึ่ง นี่ภาคศูนย์ครับ เป็นเนื้อเรื่องก่อนภาคหนึ่ง ของ พี เอส สอง นะครับ เหมือนเกมที่จอมาทีหลังนะ หลังจากภาคสองด้วยซ้ำนะ โอ้ มาแล้วครับ เอ้ย โอ้โห ปุ๊บหนึ่งทีให้มันหยุดสตัน กลิ้งหลบก่อน ตีตี อือหือ ไป หลบ หลบ เราต้องหลบตอนมันตบนะฮะ ไม่งั้นเราก็จุกแน่ หลบ หลบ ไป นี่เราสวนได้ครับ หลบ หลบจากท่าตบต่างๆฮะ หลบอีกที ไป เออ ตาย เออ มา มึง กระทืบ เรียบร้อยอะ โอเค ถือว่าจุกอยู่ ถือว่าจุกอยู่นะ ไป ไป เออ ดึง โอเค เราได้อันหนึ่งแล้ว ถ้าเราได้ห้าอันเลือดเราจะเพิ่มนะ ตอนนี้เลือดเรายังเต็มอยู่นะ หลอดเลือดเราจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เออ เดี๋ยวเราบัฟ เราต้องเพิ่ม แต่เราเพิ่มผิดนะ เราต้องเพิ่มโซ่นะ อีกเก้าร้อยนะครับ ไป ปีน เอาอีกแล้ว พวกแก บุกเข้ามาอีกแล้วนะ เออ ถีบ ไป มันจะยิงธนูใส่เราฮะ เราหลบก่อน ไป อุ๊ย ถีบ หายไปซะ ตรงนี้เคยโดนยิงธนูตกไปตายเหมือนกัน ตายซะ พวกแก ไป ไป โอเค เอ้ยเหมือนผมลืมหยิบ หีบไปอันนึงนะฮะเมื่อกี้ผมแบบ ไม่ทันแล้วฮะ แย่เลย ตรงนี้มีหีบนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆไม่ทันนะ เสียดายอะ เออ ไอ้แก้ปริศนานะครับ ต้องแบกศพศพคนมาด้วยนะฮะ เมื่อกี้โหลดอยู่อะมัน loading อะเออไป จัดการธนูก่อนอุ้ยโอ้โหหลบตั้งนานไม่โดน แก ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบหลบ หลบ ตาย ถ้าธนูเนี่ยจะบางนะฮะ สองสามทีตายแล้วนะ ไป ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปทางนี้ โอเคเราลงวางศพไปตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ๋อมันมีอันหนึ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปหากล่องผมจำได้ว่าต้องเป็นกล่องนะ กล่องน่าจะเป็นทางขวามือนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะไปอีก นี่ไงมีฉากเพิ่มอีกโอ้โหผมนึกว่าจะมีแค่นี้ไป พุ่มเลย ไป ดึง อุ้ย คนนี้ยังง่ายนะครับทุ่มทีเดียวตายฮะ โอ้โห ไป ตรงนี้ของเพียบ ได้เวลาพับบัฟแล้วไป ไม่รู้ถึงไหนแล้วนะ น่าจะประมาณ โอ้ยนิดเดียวเองนะฮะ อีก อีกห้าร้อยกว่าก็จะได้คอมโบใหม่ เออแต่คอมโบนี้ก็แรงครับ อยู่ไหนวะ เอ่อ นี่ไงนี่ไงเจอละ โอเค เราถีบได้ปะถีบได้ผมจะได้ว่าถีบได้ นี่ไงถีบได้ มาอีกแล้ว โอ้โห แกเยอะเหลือเกิน ทุบ ทุบอีกที แล้วก็กิ้งอะ ตรงนี้เราถีบได้ฮะ อือ เออ เออไป ถีบโอเค ตรงนี้ไปยาวเลยทีนี้ โอเค เราก็แบกศพไปฮะ ประตูไม่ปิดนะ โอเค ก็ยังชั่วหน่อยนะ ไม่ต้องประตูปิดนะครับ ไปเราลงศพตรงนี้ ไป เราก็ไปครับ ตรงนี้เราก็บัฟยานะครับ ก็เราบัฟมานาด้วย ตรงนี้น่าจะได้ต้องสู้กับบอสใหญ่นะฮะ โอเค เมื่อกี้นี้จอยไม่ทำงานนะครับ จอยเพส เพสามไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะ เหมือนอาการมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะ เดี๋ยวต้องไป ซ่อมซะหน่อยนะ เออ ผมจะตรงนี้จะเจอกับไอ้กิ้งก่ายักษ์ มาแล้ว ไปเรากันได้ครับไอ้ตัวนี้ เหมือนเราต้องเล่นไล่ไล่ ไล่มันไปข้างหลังกำแพงนะ ถ้าไล่ไปหลังกำแพงปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ขึ้นไปข้างบนนะฮะอุ้ยโอ้โหกระเด็นนะ ไป ไอ้มันมาแล้ว อุ้ยอื้อหือ กดรัวๆทุบ โอเค โอเคไปครับ กระทืบด้วยไฟ มันก็ตบเลยเรามันก็ตบเราด้วยมือเหมือนกันนะ กระโดดครับผมจำได้ต้องกระโดดตรงนี้ไป เออ คอมโบมา คอมโบมาอุ้ย ตีตี พ่นไฟ พ่นไฟเก่ง ไฟเก่งจริงๆ ตี เราต้อง ดึงมันลงมาฮะ เอ้ยเออหือ อนาล็อกไม่ทำงาน นี่มาอะไรกันครับเนี่ย ไม่จริง โอ้โหตกเลยฮะเอาใหม่ฮะ ขอแก้ตัวขอแก้ตัว อนาล็อกไม่ค่อยดีครับเออ ดึงมันลงมา ต้องหมุนหน่อยฮะ เออ ทุบไปหนึ่งที รู้สึกโกรธไหมล่ะ กระโดดครับนี่ นี่เนี่ย นี่ตอนมันจะตีแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมอุ้ย เอาอีกแล้วนะ เออ เออตาย เขาถูกส่งมานะฮะให้มาจัดการเจ้านี่ แก อือหือ ได้เวลาปิดฉากแล้ว หรือยัง ไป ลากมันลงมา อีกทีนึงอะ เออ ทิ้งเออ ยังครับยังไม่ปิดฉากฮะ นี่น่าจะเป็น มันโกรธแล้วฮะมันโกรธแล้วฮะ เครโทส ปล่อยไฟใช่ไหม แกปล่อยไฟใช่ไหม ปล่อยไฟเก่งนัก ระเบิดคาปากเลย
Fulfilling his commitment to the gods,
หลังจากได้รับคำสั่งจากเทพเจ้าเขาได้ทำการ
Kratos defeated the basilisk brought forth by the Persians.
จัดการเจ้า บาลิลิกส์เรียบร้อยแล้ว
But this small victory
แต่ว่า
would not satisfy the man who had come to be known
ชัยชนะครั้งนี้ กลับไม่ใช่ที่พอใจของปีผีแห่งสปาร์ตาสักเท่าไหร่
as the Ghost of Sparta.
Is this all you would have me do?
นี่คือ สิ่งที่แกต้องการฉันทำอย่างนั้นเหรอ
Is there nothing else?
แค่นี้เหรอ
Seeing the sun plummet through the sky and the world plunge into darkness,
ได้เห็นดวง อาทิตย์ ได้ตกลงไปสู่ความมืด
Kratos knew this was not a sign from the gods.
เคโทสได้รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ สิ่งที่พระเจ้าได้ส่งข้อความหาเขา
What treachery is this?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Setting his sights on the glowing horizon,
เขาได้เดินทางข้ามทวีป
Kratos made his way toward the mysterious light.
เขา กำลังหาว่าปริศนาของแสงนี้มันเกิดขึ้นได้ อย่างไร
But there was more afoot than Kratos could possibly know.
แต่มันสิมัน มันยากเกินกว่าที่เครโทสจะรู้สิ
In the darkness, Morpheus, the god of dreams, awakened to a world where he and only he
ในความมืดนั้น มอร์เฟียสเทพเจ้าแห่งความ ฝัน ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับ พลังของเขา
wielded power. The land was slowly overrun by a black fog
เมืองนี้จะต้องถูกหมอก นี้กลืนกินเข้าไปในไม่ช้า
that engulfed everything it touched.
และทุกอย่าง ที่ถูกจับก็จะถูกทำลาย ฉากต่อไปนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะก็คือในเรื่องที่ตอนนี้นะครับเทโทสจะเข้าไปในเมืองหมอกนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวลุยต่อฮะ